สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะ วันฝนตกตกทั้งวันนะครับ แดดไม่เห็น อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะ วันนี้มาพูดกันเรื่อง ฟอร์ดเฟียสต้านะครับ คันนี้จอด1อาทิตย์ แบตหมดครับ <laughs> แบตหมดนะฮะ แบตหมดชาร์จ อันนี้ผมชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้ว หาสาเหตุของแบตเตอรี่หมดนะครับ เพราะไม่ได้ใช้งาน1อาทิตย์ 1อาทิตย์ไม่ได้ใช้งาน หมดแบตเตอรี่ดีๆนะครับ เป็นไปได้ไหมฮะ เป็นไปไม่ได้ครับ <laughs> มันจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อมีอุปกรณ์ทำงานนะฮะ หรือว่ามีไฟรั่ว มีการใช้งานตลอดเวลานะครับ แบตจะจ่ายไฟอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะรถคันนี้นะครับ ย้ำนะครับ รถคันนี้จอดนิ่งๆเลยนะฮะ1อาทิตย์แบตหมด ไม่ถึง1อาทิตย์ด้วยนะครับ ประมาณ4วัน แบตหมดนะครับ รถฟอร์ดรุ่นนี้ ก็ที่จุดบุหรี่เนี่ย อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ จุดบุหรี่สำหรับฟอร์ดนะเดี๋ยวผมจิ้มให้ดู จะช็อตไหมเนี่ย เดี๋ยวผมดึงกุญแจออกแล้วกันเนี่ยครับ ดึงกุญแจออกแล้วนะ ต่อให้ล็อกรถยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ ที่จุดบุหรี่ฟอร์ดนะครับ นี่ครับ ก็จะมีไฟอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เนี่ยครับ พวกนี้ก็จะมีไฟอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วถ้าเราไม่ใช้รถนะ สักอาทิตย์หนึ่งอะอะไรบ้างอะที่เราชอบเสียบค้างไว้ <laughs> หลักๆเลยนะครับ คันนี้เลยนะฮะ คลิปสั้นๆเลยนะครับ คันนี้ไปถึง1อาทิตย์ดีนะครับ แบตเต็มๆอ่ะ จากแบตเต็มๆอ่ะ นี่ครับ เนี่ยไอ้กล้องเนี่ยนะครับ รอไปครึ่งแอมป์มันทำงานตลอดเลยนะครับ กล้องมันติดตลอด เดี๋ยวผมปิดประตูนะ ปิดประตูแล้วก็ล็อกรถ เนี่ย อย่างถ้าเราเปิดประตูแล้วเรายังไม่ล็อกรถนะครับ เนี่ย1แอมป์กว่าเลยนะครับ เนี่ย1แอมป์เลยนะ กว่ามันจะดับนะครับ แต่ถ้ารถใช้งานปกติไม่มีปัญหานะครับ รถใช้งานทุกวัน เดี๋ยวผมจะลองล็อกดูนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์จับหรือเปล่า ว่ามีสิ่งเคลื่อนไหวในรถมันจะล็อกไหม มีกระพริบ มีกระพริบข้างซ้ายด้วย ล็อกแล้วนะ มีเซ็นเซอร์ไหม มีเซ็นเซอร์มันจะไอ้นี่เลยนะ จับการเคลื่อนไหวในรถ จับอุณหภูมินะครับหมวดนี้ไม่มีโบเบ อันนี้ดับหมดแล้วนะครับ เนี่ย ถ้ามันดับอย่างนี้ก็คือ จะไม่มีไฟรั่วแล้ว เวลาเราใช้คลิปแอมจับนะ แต่เวลาเรามาจิ้มที่ นี่ครับ เนี่ย มันก็มีไฟอยู่ตลอดอ่ะ <laughs> มันไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะ ปิดสวิตช์ก็ไฟไม่มี หรือว่าที่จุดบุหรี่ก็จะมีสองคู่สองรูนะ อีกอันนึงอาจจะมีไฟ อีกอันนึงก็จะไม่มีนะครับ เวลาเรา ดับรถแล้ว เราคิดว่า ไม่มีไฟแล้วนะ แต่จริงๆพวกนี้ไฟมันจะติดตลอดนะครับ เอาที่ชาร์จแบตมาเสียบมันก็ติดนะ ไฟสว่างขนาดนี้ ถ้าไฟไม่มีมันก็จิ้มไม่สว่างแล้วครับ เดี๋ยวลองสักพักแล้วจิ้มใหม่ ก็ยังติดอยู่เลย กล้องมันก็ทำงานตลอดนะครับ พอเสียบมันติดคาไว้เงี้ย กล้องมันทำงาน มันกินนู่นเลยนะครับ ครึ่งแอมเลยอะ ไม่ตอนแรกพอเราดึงปลั๊กออกปุ๊บ มันจะเป็นศูนย์นะฮะ แอม เนี่ยครับ มีไฟตลอดนะ ก็คือกล้องทำงานตลอด เปิดปิดกุญแจก็ทำงานตลอด เจ้าของก็บอก ก็เหมือนคุ้นๆว่าเห็นกล้องมันทำงานทั้งคืน <laughs> กล้องมันทำงานตลอด ถามว่าเป็นเพราะกล้องหรือเปล่า ก็น่าจะมีส่วนนะครับ เดี๋ยวจับตรวจเช็คดูให้ จับคลิปแอมดูความรอไปครึ่งแอมอะนะฮะ 0.50 แอม 53 ประมาณนี้นะครับ พอแกเสียบคาไว้อย่างเงี้ยไฟไอ้ที่จุดบุหรี่ก็ติดตลอดเลย แล้วก็ผมก็เลยต่อแยกนะครับ ต่อใช้ฟิวส์เนี่ยต่อไว้กับแผงฟิวส์ในนี้นะ เป็นฟิวส์แบบเสียบ 2ชั้นนะครับ ฟิวส์เสียบ2ชั้น เสียบกับอยู่ตำแหน่งของฟิวส์ไฟเบรกนะ เสียบอยู่กับตำแหน่งของฟิวส์ไฟเบรก รุ่นนี้ เบรกเฉยๆก็ไม่ติดหรอกครับ นอกจากต้องเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ถึงจะติด รถพวกนี้ เปิดวิทยุอะไรก็ไม่ติด ต้องเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ วิทยุนี่ก็จะเป็นกุญแจล็อก2นะ แต่เปิดประตูก็น่าจะเปิดติดแล้วนะ แค่เปิดประตูเนี่ย นี่ผมกดล็อกประตูอยู่นะครับ เนี่ยมีไฟตลอด เห็นไหม ตั้งนานแล้ว มันเกิน1นาทีแล้วนะครับ มันก็มีนะ เป็น เข้าไปใช้เครื่องสแกนเซตระบบได้นะ จะให้มันเปิดแล้วจะให้มันปิดได้นะครับ แต่นี้ผมก็จะ แบบนี้สเปคเข้ามาแบบนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้ครับ นี่ครับ ก็จะมีฝาปิดเห็นไหม เนี่ย จะมีฝาปิด 10 แอมป์เลยนะครับเนี่ย โอ้โห output outlet 12 โวลต์ 10 แอมป์ ไม่ใช่น้อยๆนะ 10 แอมป์เนี่ย โดนตะเหล็กเอาเหรียญใส่นะ เรียบร้อยเลยครับ ช็อตครับ ขาด มีไฟตลอดเลยนะ เนี่ยครับ ก็ถึงบอกว่าถ้าเสียบไว้ก็ต้องมีสวิตช์เปิดปิดก็ได้นะครับ เวลาเสียบ ทีนี้ เราก็จะมาเล่น เช็คเรือนไมล์สักหน่อย เช็คเรือนไมล์ เวลาเราจะเช็คเรือนไมล์เช็คระบบ ตั้งระบบครับ เนี่ยกดสวิตช์ตัวเนี้ยค้างไว้ เนี่ยกดค้างไว้ แป๊บนึงนะ กดค้างไว้ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ นี่ เปิดสวิตช์กุญแจค้างไว้ จนกว่านี่เปลี่ยนแล้วปุ๊บเราก็ปล่อยนิ้ว ปล่อยนิ้วเสร็จแล้วก็ย้ำปุ๊บ ย้ำไปเรื่อยๆปุ๊บ นี่เช็คจอไมล์ครับ นี่ฮะ เช็คจอไมล์เสร็จก็ เช็คไฟนี่ สวยงาม นะ <laughs> สวยงามไหมจ๊ะ นี่ ครับกดไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีเช็คอุณหภูมิน้ำได้ด้วยนะ นี่กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ อันนี้ speed กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่ไม่ เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นองศานะครับ พวกนี้ ก็ไม่ค่อยรู้ความหมายสักเท่าไหร่ นี่ตอนนี้ 60 องศา นี่เช็คใหม่ได้ครับ เมื่อเราปิดกุญแจเมื่อไหร่ปุ๊บ พอเปิด ก็จะกลับมาเป็นระบบปกติเหมือนเดิมนะครับ อันนี้พอสตาร์ทกล้องก็จะทำงานนะครับ พอเราดับสวิตช์นี่ดับแล้ว กล้องจะไม่ทำงานครับ พวกนี้มันจะมีแบตสำรองนะครับในเนี้ย บางยี่ห้อมีแบตสำรองนะครับ พอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บ วิ่ง นี่ แล้วก็ติดนะครับ อย่างนี้ครับ พอกลางคืนมันสะเทือนสะเทือนเนี่ยมันก็จะติดเองนะต้องตั้งหน้าจอนะครับ ถ้ารถมีการสะเทือนโดนกระแทก มันจะกล้องก็จะติดเองนะครับเราก็จะว่าเขาไม่ได้ตั้งไว้นะถ้าตั้งไว้ก็สะเทือนหน่อยก็จะติดเองนะ เพราะมันดูทรงแล้วมันกินไฟอ่ะ <laughs> ถ้ามันกินนิดเดียวเนี่ยจะไม่ว่าอะไรเลยนะแค่เลี้ยงระบบเฉยๆเลี้ยงระบบอันนี้มันคือแบบว่า กล้องมันติดตลอดนะครับ กล้องติดตลอด ปิดสวิตช์กุญแจล็อกรถแล้วก็กล้องก็ยังติดตลอดนะครับยังทำงานตลอดทั้งคืน อย่างกับเป็นกล้องวงจรปิดเลย <laughs> นะครับ ก็ หลักๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับฟอร์ด ของเล่นมันลูกเล่นเนี่ยเยอะแยะนะครับบางทีก็เล่นกันไม่เป็นนะครับ เนี่ยวิทยุก็ลูกเล่นก็มีเยอะแยะนะครับวิธีเซตวิทยุ ก็ระวังนะครับ ไม่รู้นะครับคันนี้มีไฟตลอดนะครับ เนี่ยคันนี้นะครับ Ford Fiesta คันนี้นะครับ12 โวลต์ 10 แอมป์นะฮะ อย่าเผลอทำเหรียญร่วงเหรียญตกเข้าไปเลยนะครับป๊อปเล็ก ปับ ก็ถึงทำฝาปิดมาให้นะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับคลิปสั้นวันนี้ ยามเย็นฝนตกอีกแล้วดูดิ นี่ พอเพะพอเพะพอเพะ ตกไม้เลิก <laughs> ตกทุกวันตกตั้งแต่เช้าอ่ะ วันนี้ไม่เห็นแดดเลยครับตกทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ